สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง PNT Gamer นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน ประกอบรูบิก 5x5 นะครับ เผอิญเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่นไปเล่นมาแล้วมันก็หลุดพอดีครับ หลุดทั้งยวงเลยอย่างเงี้ย ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปซะเลยนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องแยก ชิ้น center นะครับ ชิ้น center ก็ ชิ้นแกนมันนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเอา 5x5 อีกลูกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือ 5x5 นะครับ ชิ้น center คือตรงนี้นะครับ รวมตรงกลางนี้ด้วยแหละ เรียกว่าชิ้นแกนนะครับ ชิ้นแกนเหมือนกัน ก็แยกอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แยกชิ้น edge นะครับ หรือว่าชิ้นขอบนะครับ ให้มาอยู่ สักที่หนึ่งแยกเป็นกองๆนะครับ ชิ้นขอบจะอยู่แถบนี้นะครับ เอาง่ายชิ้นขอบมันจะมี2สีนะครับ ตามที่ผมเคยบอกไปเมื่อ ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเคยบอกอยู่ <laughs> แล้วก็อันนี้ชิ้น corner นะครับ หรือว่าชิ้นมุมนะครับ มี3สีเลยครับ ก็มากองกองกันไว้นะครับ เดี๋ยวฝาก 5x5 ลูกนี้ไว้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ผมไม่ได้เล่นประจำนะ อันนี้เป็นของยูซินนะครับ อันนี้แบบลองเล่นๆดูครับ ก็นะ หลุดเลย ที่ผมเล่นประจำก็ลูกนี้นะครับ อันนี้เป็นโมยูออช่วง GTSM นะครับ ดีมาก โอเค เข้าเรื่องเลย ขั้นแรกนะครับ หาชิ้น center นะครับจะเริ่มจากสีไหนก็ได้ แต่ผมขอเริ่มจากสีขาวนะครับ หาชิ้น center ที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ให้หันแบบนี้นะครับ เนี่ย เพื่อเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ให้หาชิ้นขอบ ของสีอันนี้ผมจับเป็นนี้นะ เป็นขาวแดงนะครับ หาชิ้นขอบที่เป็นแบบนี้นะ ที่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มาแทรกไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้ผมมองผ่านกล้องก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ เนี่ยมาแทรกไว้ตรงกลาง แบบนี้นะครับ ให้มันประกบกันในลักษณะประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้นะครับ ให้ เอาชิ้น center ของไอ้ข้างๆเนี่ย อันนี้ของผมสีแดงนะ ชิ้นเนี่ย เนี่ยครับ ที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับ ของสีแดงนะที่ผมใช้ ก็ อันนี้ผมจะเอามาต่อตรงนี้นะ ทีนี้ก็บิดมาฟึบให้มันเข้าล็อกนะครับ จับตรงอันนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ต้องใจเย็นที่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามั่นใจแล้วว่ามันอยู่ดีแล้วนะครับ แบบมันจะได้ประมาณเนี้ย นะครับ ก็ปล่อยมือได้นะครับ มันจะอยู่ของมันเลยเพราะว่ามันโดนยึดไว้แล้ว นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เอาชิ้น center ของสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ที่มันเป็นแบบนี้ ก็เหมือนกับชิ้นนี้เลยแหละครับ ก็มาใส่ นี่ครับ ให้สอด อันนี้ต้องจับด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอา ชิ้นเอช ของสี ขาวน้ำเงินนะครับ อันนี้นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ ดูลักษณะให้ดีนะครับ ก็ ก่อนจะประกอบเนี่ย ให้มันหันถูกทางก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากทีหลัง ผมลืมบอกไป ประกอบโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แนะนำนะครับ พอทำมันเนี่ย ให้ทำฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับ มันจะง่ายกว่า นี่นะครับ อันเมื่อกี้อย่าเพิ่งทำตามนะ ผมขอโทษ ให้ทำแบบฝั่ง ให้มันเป็นแบบเส้นๆก่อนนะครับ อันนี้ก็คือสีขาว ส้มใช่ไหมครับ ก็เอาชิ้นเอชของสีขาวส้มนะครับ นี่แบบนี้ ที่มันเป็นลักษณะชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ ก่อนใส่หันข้างให้ถูกนะครับ จริงๆอ่ะ ใส่โดยไม่ต้องเรียงสีก็ได้แล้วค่อยมาแก้ทีหลังนะครับ แต่ ผมขี้เกียจ <laughs> ให้มันประกบกันในลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เอาชิ้นเอชไม่ใช่ชิ้นเอชชิ้น center นะครับ ของสีส้ม ที่มันมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ใส่บางข้างแล้วก็บิดมา อันนี้มันเป็นเทคนิคของผมนะ แต่ใครจะใช้เทคนิคอะไรก็ได้ครับ ขอแค่แบบประกบกันอย่างถูก อันนี้จะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ย้ำนะครับ ต้องใจเย็นๆ ต้องจัดให้มันอยู่กลางๆสักนิดนึงนะครับ จัดด้วยความใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อน นะครับ ไม่ต้องกางมากก็ได้นะครับอันนี้เอาแบบแค่แบบเอาให้มันอยู่พออยู่พอครับ ทีนี้นะครับทำแถบนี้ครับเป็น เหมือนกับทำ รูปบวกครับ ก็ เอาชิ้น center ของ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแต่ผมจะเอาฝั่งนี้แล้วกัน ที่มันมีลักษณะอย่างนี้นะ ประกบอย่างนี้นะครับมันจะมีช่องนะครับใส่ก็ใส่ไป นะครับ คอยจับไว้ให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับข้างๆนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมครับก็คือเอาขาวเขียวนะครับชิ้นเอชนะครับชิ้นขอบไปแหละ ลักษณะอย่างนี้นะครับดูดีแล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่ด้วยความใจเย็นเหมือนเดิมนะครับ เอาให้มันประกบกันนะครับ นะ ทีนี้นะครับ ก็เอาชิ้น center ของสีเขียวนะครับ ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ คือการใส่อย่างเงี้ยมันทุกท่านผู้ชมต้องหาเทคนิคเอาเองนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะเทคนิค โอ้โหนั่นไงหลุด อันนี้ผมมองผ่านกล้องนะ ก็เลยไม่ถนัดหนึ่งขออภัยนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ใจเย็น อันนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับเมื่อกี้ทำหลุดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ชิ้นนี้นะครับ เอาให้มันมาประกบกันนะครับ ผมจะพยายามไม่แตะข้างๆนะ จะพยายาม อึบ อึบได้แล้วนะครับ แล้วก็หลุด อันนี้ท่านผู้ชมหาเทคนิคเอาเองนะ ท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ มันก็จะเป็นรูปบวกอย่างสวยงาม นิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอย้ำเลยนะครับ ว่าต้องใช้ความใจเย็นนะครับ นี่นะครับ เอาชิ้น center เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้แปะไปเลย ใส่นะครับ เอาให้มันตรงล็อกนะครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับเอาชิ้นเอช ของสี ขาวน้ำเงินนะครับ ที่มันมีลักษณะอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูให้ดี นะครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับค่อยๆนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ความยากมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ใช้เทคนิค เหมือนผมไอตอนเมื่อกี้นะครับ ใช้ชิ้น เอทไม่ใช่ชิ้นเอทสิ ชิ้น center นะครับที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเนาะค่อยๆสไลด์ไป นะครับ นี่ผมมองผ่านกล้องนะก็จะทำลำบากนิดนึงนะครับ แต่ผมทำได้นะครับเพื่อคนดูนะครับ ได้แล้ว นี่มันต้องใช้ความใจเย็นนะครับ โอเคนะครับมันจะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นรูปบวกนะครับ แล้วก็จับมันคว่ำลงเลยครับ แต่ความแบบระมัดระวังนะ ค่อยๆนะครับแบบนี้ จับมันคว่ำลงนะครับทีนี้นะครับ ผมจะทำด้านขาวก่อนนะครับเพราะว่านี่ ไอ้ตรงที่ผมเริ่มไอ้ตรงเนี้ยเป็นด้านสีขาวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้เอาชิ้น center นะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เฮ้ยไม่ต้องคว่ำหรอกจับอย่างนี้แล้วก็ได้จริงๆนี่เอา center ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องจับแบบเบามือนะครับ พยายามอย่าทิ้งน้ำหนักไว้เยอะ แล้วก็สอดเข้าไปตามช่องเลยครับ นี่ครับให้มันเกี่ยวข้างในแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นเนาะให้มันเกี่ยวข้างในอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ผมขอทำแบบกลับหัวนะครับเพราะว่ามัน ง่ายดีมันเป็นถนัดของผมนะครับ อย่างนี้นะครับเอาไปเกี่ยว ตรงนี้ เนี่ยครับเป็นแถบๆนั่นแหละ ชิ้น center นะครับ ชิ้นมันเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ center ตรงขอบๆอ่ะ ปึ๊บ อันนี้ทำแบบเบามือนะครับเพราะว่า ผมเกรงว่าไอ้ที่ต่อมาทั้ง4ทางเนี่ยมันจะพังอุ้ย เกือบแล้ว นะครับ หาร่องให้ดีนะครับ ได้แล้ว ทีนี้นะครับ ตึ๊บค่อยๆวางนะครับ ต่อไปนะครับใช้เอาชิ้นเอท ผมเริ่มจากน้ำเงินนะข้างล่างเป็นขาวใช่ไหมครับก็ต้องเป็นขาวน้ำเงิน นะครับเอามาทั้ง2ชิ้นเลย นะครับแบบนี้ ก่อนใส่นะครับหันให้ถูกทางเสมอ นะครับ มาเดี๋ยวผมถือให้ดู มันจะมีร่องของมันนะครับร่องเนี้ยเห็นไหมนะครับ ใส่เอ้ยผิดทางนะครับผิดอัน อันนี้นะครับลองหันดีๆนะ ปึ๊บเกี่ยวไปตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะชนกับ ชิ้น center ก่อนอันนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกอันนึงนะครับ อันนี้ผมขอทำแบบ กลับหัวนะเพราะว่า มันเป็นเทคนิคของผมอะ ตึ๊บเกี่ยวเหมือนกันนะครับอันนี้เกี่ยวไปปึ๊บ ลองจับแบบนี้ดูนะครับถ้ามันไม่ร่วงก็ถือว่าเกี่ยวถูกต้อง นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีหลุมเนี่ยหลุมตรงเนี้ย ก็เกี่ยวไปนะครับ ทีนี้นะครับให้เอาชิ้นมุมนะครับหรือชิ้น corner นะครับ ให้อันนี้จริงๆไม่ต้องเรียงสีก็ได้นะแต่ผมชอบเรียง นี่ ลองคว่ำดูนะครับ ใส่ให้ถูกนะ ชิ้น corner นะครับ ลองวางนี้ดู นะครับลองเทียบสีดูนะครับก็น่าเอ้ย ร่วง <laughs> หันเยอะเกิน ขอใส่กลับก่อนนะครับ เฮ้ยผมลืมบอกไปนะครับอย่าเพิ่งใส่ชิ้น corner นะครับอย่าเพิ่งใส่ชิ้นมุม นะครับ ให้มาทำข้างๆก่อนนะครับ เอาง่ายทำชิ้น edge ให้ครบก่อนนะครับ อันนี้เป็นขาวแดงใช่ไหมครับ ก็นี่เลย ขาวแดงนะครับ ก็หันให้ถูกนะครับก่อนใส่ นี่ครับมันจะเป็นหลุมนี้เกี่ยวเหมือนเดิม นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆคลิปหนึ่งนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งนะครับมันจะมีหลุมนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เกี่ยวเข้าไปตามซอกเนี่ยครับ ปึ๊บ ทีนี้นะครับ จะเห็นรูตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นที่ใส่สำหรับ corner นะครับ corner นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้วางเลยครับวางตรงๆนะนี่ แล้วก็ลองยกดูแบบเบามือนะครับอย่ายกแรงมาก ถ้ามันไม่ร่วงก็ถือว่าใส่ถูกต้องนะครับแบบนี้ สังเกตว่ามันจะเป็นร่องสำหรับ corner เลยนะตรงเนี้ยลองใส่ดูนะครับ มาทีนี้ก็หมุนมาข้างนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็ทำชิ้น edge ของสี เขียวขาวก่อนนะครับ ก็ให้เอามานะครับเขียวขาว หันให้ถูกก่อนใส่นะครับก็เกี่ยวให้มันถูกต้องนะครับอันนี้ผมขอไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำชิ้นมุมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น แดงเขียวข้างล่างเป็นขาว ก็หาแดงเขียวขาวนะครับ เจอแล้วนะครับ แดงเขียวขาวนะครับ ให้หันสีถูกก่อนใส่นะครับ ใส่ตรงร่องที่มันเป็นร่องสำหรับใส่ corner นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ถ้ามันเอียงก็ช่างมันครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่า ตำแหน่งที่เราใส่เนี่ยมันเบี้ยวนิดนึง ดังนั้นอย่าเพิ่งสนใจนะครับ ปล่อยมันเนี่ย ปล่อยให้มันเอียงต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับทำตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือ ขาวส้มนะครับ ให้หยิบชิ้นมุม เอ้ย ชิ้นขอบนะครับย้อนมาชิ้นขอบ เกี่ยวเหมือนเดิม นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้นะครับ หาชิ้นมุม จะทำมุมไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ผมจะทำด้านนี้ก่อน ก็คือ เขียวส้มขาวนะครับ หา ไปนะครับ เขียวส้มขาว นี่ครับ เขียวส้มขาวนะครับ ก็หาให้ถูกแล้วก็ใส่ตามร่องนะครับ อาจจะลองยกนิดนึง ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็แปลว่าเกี่ยวถูก แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือ ส้มน้ำเงินแล้วก็ขาวนะครับ นี่ครับ ส้มน้ำเงินขาว ชิ้นมุมนะครับ ใส่ไป ครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะสังเกตว่า มันแบบ มันดูเบี้ยวๆนะครับ แต่อย่าไปสนใจนะครับ ช่วงแรกมันก็เบี้ยวเป็นธรรมดานะครับ ค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตรงของมันเอง นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไล่ไปทีละชั้นนะครับ ไล่ไปทีละชั้นเลย ชั้นต่อไปนะครับ เป็นสไลด์นี้นะครับ ชั้นต่อไป ก็คือชิ้น center ตรงนี้ อันนี้ผมจะทำชิ้น center ก่อนนะ ก็เอาชิ้น center ที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใส่ตรงมุมนะครับ นี่นะครับ ผมจะพยายามยกใกล้ๆนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ อุ้ยร่วง อันนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ก็พยายาม เอ้ยผมขอโทษ ไม่ใช่ชิ้นนี้ ไม่ใช่ชิ้นนี้ <laughs> ผมขอโทษ ชิ้นนี้นะ ย้ำนะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ มันก็ต้องชิ้นนี้แหละถูกละ แต่มันจะยากนะครับ ก็เวลาระหว่างการใส่เนี่ยอาจจะถอดชิ้น corner มาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ corner กลับไปนะครับ ตอนใส่อาจจะมีการใช้แรงนิดหน่อยนะครับ ให้มันตรงล็อก นะครับแบบนี้ให้มันเรียบ แล้วก็ ชิ้น center สีแดงอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ ลักษณะเป็นนี้นะครับดูให้ดีนะครับ อันนี้เราตอนใส่ผมจะถอด corner มาก่อนนะ แล้วก็ใส่ ครับ ให้มันเกี่ยวในลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ ตึ๊บนี่ ก็ใส่ corner เหมือนเดิม ก็อาจจะมีการใช้แรงนิดน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำ ด้านเขียวนะครับ ก็หาชิ้น corner center นะครับ แบบนี้นะครับที่มันเป็นลักษณะนี้ เหมือนเดิมครับตอนใส่ ผมว่าไม่ต้องถอดละ <laughs> ไม่ต้องถอดชิ้นมุมอันไหนที่ใส่โดยไม่ต้องถอดชิ้นมุมได้ก็ ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนร่อง นะครับร่องที่สามารถเอาเนี้ยยัดไปได้ นะครับแล้วก็ใส่ไป อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ค่อยๆไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็หันมาทำ ชิ้น center ตรงนี้นะครับไม่ใช่ center ดิชิ้น edge นะครับชิ้นขอบ อันนี้เป็นแดงเขียวนะครับจะมีสองสีนะครับแดงเขียวนี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็หันถูกทางให้ถูกทางก่อนใส่นะครับ และเวลาใส่เนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นหลุมให้สำหรับอันนี้ใส่เลยนะครับ ค่อยๆใส่ครับ ค่อยๆนะครับ มันอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ อ๋อ ผมก็โทษ ผมลืม อันนี้นะครับ ชิ้น center นะครับ ชิ้น center นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ชิ้นมันจะลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ลองหันก่อนใส่ดูนะครับ เอาให้หันในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแดงเขียวนะครับ ก็อันนี้ผิดอันนะ เพราะสีไม่ตรงกัน อ่ะ อันนี้แดงเขียวนะครับ หันในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไว้เลย วางตามร่องนะครับ ที่มันมีให้ นะครับ ได้แล้ว แล้วก็หมุนไปทำอันต่อไปเลย ข้างต่อไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะอันนี้ผมจะทำด้านสีส้มนะครับ ส้มเขียวนะ ก็ใส่ center ของสีส้มก่อนเลยนะครับ ชิ้นมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆนะครับ อันนี้ผมจะ ใส่ไปด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ ไม่อธิบายอะไรมาก นะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับ ภายในมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ จึ๊บ จะวางได้เลย ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะทำการใส่ ขอเอานี่ลงไปก่อน ใส่ เขียวส้มนะครับ ก็หา เขียวส้มนะครับ ชิ้นที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ให้หันในลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นแบบเหมือนมันนอนอยู่อะ ทีนี้ก็วางตามร่องเลยนะครับปึ๊บแบบนี้ นะครับ อาจจะสังเกตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะ วางตามร่องเลย นี่ วางละ วางไว้เฉยนะครับ ก็อาจจะกดมันให้มันเรียบนิดนึง ด้านต่อไปนะครับก็คือ ผมจะทำ ส้มน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ ที่ center เหมือนเดิมนะครับ เช็คของน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ อันนี้อ่ะเราใส่ไป ปึ๊บ แล้วก็ชิ้น center อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น นี่นะครับ แล้วก็ ผมจะใส่ ชิ้น คอน เอทนะครับ เอท เอจของสี ส้มน้ำเงินนะครับ แบบนี้ นะครับ ให้มันหันในลักษณะนี้นะ ชิ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โดยดี เหมือนเดิมนะครับผมจะให้มองใกล้ๆ ใส่อย่างนี้ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆกดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้ ด้วยความที่ชิ้นเอจมันถูกใส่ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ชิ้นเอจชิ้น center นะครับพูดผิดนะครับ ชิ้นแกน ทั้งแถบนี้ก็จะเหลือแค่จุดนี้นะครับ ก็ น้ำเงินแดงใช่ไหมครับ นี่ ให้มันหัน ให้มันแบบเหมือนนอนลักษณะนี้นะครับ ชิ้นก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วางเข้าไป อันนี้อาจจะต้องกดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คอยประคองจุดอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้ครับ จุดนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันจะไปดันชิ้นอื่นด้วยนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วครับสำหรับชั้นที่2นะครับ ต่อไปนะครับเคลียร์ชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3เนี่ย จะเริ่มทำสีไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มทำสีส้มนะครับ ท่านผู้ชมจะทำตามผมเลยก็ได้นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีชิ้น center ของสีส้มนะครับ มันลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องใช้ลักษณะที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หันแบบนี้ครับ นี่ อุ้ย ร่วง นี่ครับ หันให้มันนอนลงครับ แล้วก็ใส่ไป จะเห็นร่องนะครับ ร่องตรงนี้ นะครับ มันจะใส่ได้ แล้วก็ชิ้น center อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นงี้ ให้จับมันหันนอนเหมือนกันครับ แต่นอนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ จับมันใส่เลย นี่นะครับ ได้แล้ว ทีนี้นะครับ ก็หันไปอีกทางนึง แบบนี้ อันนี้ผมจะทำส้มน้ำเงินก่อนนะ น้ำเงินนี้ก็เอา ชิ้น center ของสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ที่มันเป็นอย่างนี้นะ มาวางเลย นะครับ จะเห็น ขอบๆนะครับ จะมีร่องสำหรับใส่อย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งนึงนะครับ ตรงนี้ นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ชิ้นเอ็ด ของ ส้มน้ำเงินนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไปนะครับ วางไปตามร่องนะครับที่มันมีให้ นะครับค่อยๆวางนะครับ อันนี้จะต้องใช้ การอดทนเอานะครับค่อยๆวาง วางตามร่องนะครับผม อันนี้ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ถ้า วางสำเร็จนะครับมันจะระนาบ แถบนี้นะครับจะระนาบเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ผมจะรีบเลยนะ เพราะว่ารู้สึกมันค่อนข้างนานมากนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับทุกๆมุมนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าคลิปมันนานมากนะครับเดี๋ยวทำต่อใน EP 2 นะครับของการประกอบ รูบิกนะครับ 5x5 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ